หากไม่มีความคืบหน้าก็จะออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุฆ่าหั่นศพหญิงในอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับขณะที่ญาติของผู้เสียชีวิตก็ตั้งข้อสังเกตถึงทรัพย์สินของผู้เสียชีวิตที่หายไปครับ นายพิพัฒน์กันที่มาถูกตำรวจควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านพักในตำบลสันนาเมงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ หลังก่อเหตุฆาตกรรมนางสุรีอ่อนสนิทเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นายพิพัฒน์สารภาพนะครับว่าก่อนเกิดเหตุได้ทะเลาะกับผู้เสียชีวิตอย่างรุนแรงจากปัญหาเรื่องชู้สาวก่อนจะใช้มีดตัดอวัยวะออกเป็นหกชิ้นแล้วจุดไฟเผาเพื่อทำลายหลักฐานก่อนที่จะหลบหนีไปปฏิบัติธรรม ตำรวจจึงแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับ
คือตรงนี้ในในในส่วนของตำรวจนี่เราทำอย่างจริงจังอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นเราต้องเน้นเรื่องการป้องกันไม่ให้มีเหตุเกิดขึ้นเรื่อง แต่ถ้ามีเหตุเกิดขึ้นต้องจับกุมให้ได้โดยเร็วนะครับตรงนี้ทุกที่เหมือนกัน
ซึ่งระหว่างการทำแผนประกอบคำรับสารภาพญาติของผู้เสียชีวิตก็เดินทางมาสังเกตการณ์นะครับและตั้งข้อสังเกต